ก็มาดิวะ
สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งครับกับเซลล์ตัวดำ Isuzu นครหลวงมอเตอร์สาขานวนครนะครับผม วันนี้เซลล์แตงโมจะตอบข้อสงสัยนะครับสำหรับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับที่กำลัง มองหาหรือกำลังมีแผนจะออกรถนะครับ รถกระบะนะครับ Isuzu นะครับแล้วก็รถยนต์ของ Isuzu ทุกรุ่นนะครับรวมไปถึงรถบรรทุกนะครับ พนักงานเงินเดือน 10,000 บาทถึง 15,000 บาทไปออกรถรุ่นไหนได้บ้างมาดูกันนะครับ รุ่นที่สามารถออกได้นะครับเป็นรุ่น Spark นะครับตั้งแต่ Spark เครื่องยนต์ 2.2 นะครับจนถึง Spark เครื่องยนต์ 3,000 นะครับสามารถออกได้นะครับสำหรับ วัยรุ่นสร้างตัวหรือใครอยากได้รถไปวิ่งงานนะครับผม หรือประกอบธุรกิจใช้ในกิจการนะครับสามารถออกได้นะครับเป็นรุ่นนี้นะครับสำหรับใครๆหลายคนที่กำลังมองหาอยู่แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นกระบะนะครับเป็นกระบะแคปนะครับเป็นแคปรุ่นนี้เลยตั้งแต่ตัวแคปตัวเริ่มต้นเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะครับผม จนถึงเครื่องยนต์ 3,000 นะครับก็สามารถออกได้นะครับผม แล้วก็ เป็นรถรุ่นกระบะแคปโฟนะครับแคปโฟตามรูปนี้เลยที่เซลแตงโมขึ้นไว้ให้นะครับก็สามารถออกได้นะครับ ไม่ว่าจะประกอบอาชีพค้าขาย พนักงานบริษัท หรือว่าอาชีพอิสระนะครับที่มีรายได้ตั้งแต่ 10,000 ถึง 15,000 บาทขึ้นไปนะครับก็ปรึกษาเซลล์แตงโมได้นะครับหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจใช้ในกิจการนะครับ ตอนนี้ก็มีแคมเปญส่วนลดพิเศษมากมายนะครับให้ลูกค้าเลือกนะครับหรือลูกค้าต้องการดาวเพิ่มเติมหรืออยากได้แคมเปญแบบไหนก็เข้ามาปรึกษาเซลล์แตงโมได้เลยนะครับเดี๋ยวเซลล์แตงโมจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนี้ให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับได้เลือกนะครับผม ถ้าใครอยากได้รถหรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับรถนะครับก็ ติดต่อ inbox กันเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยว แตงโมทัก โทรเข้าไปหานะครับหรือโทรเข้ามาหาเซลล์แตงโมได้เลยนะครับสามารถ บอกเซลล์แตงโมได้ต้องการรถรุ่นไหนปรึกษาได้ครับยินดีให้คำปรึกษานะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหนต้องการใช้รถเดือนไหนหรือออกฤกษ์วันไหนนะครับเรามีบริการส่งรถให้ถึงหน้าประตูบ้านท่านนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ขอไปก่อนนะครับบ๊ายบาย